สวัสดีครับ สวัสดีท่านนะครับ สวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้กับโปรดีทีเด็ดความเหมือนที่แตกต่างที่อุบลราชธานีกับชุดวัยรุ่นสร้างตัว วันนี้เราจะนำเสนอชุดโปรโมชั่นที่ลูกค้าสั่งจองมาเยอะ แล้วก็สั่งมาอีกหลายรุ่นหลายแบบหลายโปรโมชั่นตั้งแต่รอบทั้งปี หกสาม มาจนถึงรอบของปี หกสี่ วันนี้นะครับต้อนรับศักราชใหม่กับโปรโมชั่นพิเศษ ยังอยู่ที่ราคาเดิมนะฮะยังไม่เพิ่มเติมราคาความเหมือนที่แตกต่างสินค้า เพิ่มเติมที่คุณภาพเนื้อไม้แต่สินค้าราคาเดิมวันนี้นำเสนอชุดตู้ลำโพง บี วี สิบแปด นิ้วนะฮะ สิบแปด นิ้ววันนี้กับโปรดีทีเด็ดวันนี้เรามาชมตู้ซับเบส บี วี สิบแปด นิ้วเนี่ยมาดูขนาด ตู้ลำโพงตัวนี้นะครับอ่ะป๋าเกียงขอตลับเมตรหน่อยอาจารย์เกียงอ่ะมาดูตู้ซับเบส บี วี นะครับเป็น บี วี สิบแปด นิ้วนะครับตัวนี้ นะเราใช้สีระเบิดนะครับเคลือบเนื้อไม้ครับไม้อัดแท้ ยี่สิบ มิล เอ เอ คุณภาพขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะครับตัวนี้นี่ครับเรามาดูข้างในกันครับวันนี้ว่ามีอะไรกันบ้างนี่ฮะดูเนื้องานนะฮะ ดูเฉดสีครับนี่ เสียงที่ดังอยู่ขนาดนี้ไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าเป็นเสียงทีมงานช่างก็กำลังทำ อุปกรณ์ต่างๆครับอุปกรณ์ ที่อยู่บริเวณภายในสตูดิโอแล้วก็บริเวณที่ร้านนะวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสียงดังหน่อยเอามาดูขนาดก่อนครับดูขนาดก่อนอ่ะให้ป๋าเกียงวัดครับอ่ะ กว้างเท่าไหร่ครับกว้างเท่าไหร่ นี่ห้าสิบแปดครับเนาะ กว้างห้าสิบแปดอ้าวลึกครับลึก มาดูความลึกกันครับความลึก ลึกแปดสิบนะตัวนี้ ลึกแปดสิบสูงแปดสิบนะตัวนี้ ลึกแปดสิบสูงก็แปดสิบครับสูงแปดสิบนะนี่ครับ นี่ครับลึกแปดสิบสูงแปดสิบกว้างห้าสิบแปดนะครับตัวนี้สำหรับตู้ซับ บี วี ครับตัวนี้ แล้วมันลงมาดูข้างในอ่ะอาจารย์เจียขอบคุณครับ มาดูข้างในครับข้างในในตู้ซับ บี วี นี้เราใช้ไม้อัดคุณภาพ เอ เอ ครับตัวนี้อย่าไม้อัดแท้ดูเนื้องานนะตัวนี้ไม้เต็มนะตัวนี้ ไม้เต็มอิ่มๆแล้วตัวนี้นี่ดูเนื้องานข้างในครับ อัดเคลือบด้วยซิลิโคนเนี่ยดูเนื้อไม้ข้างในครับนี่ ตัวนี้เราก็จะรองไม้ครับนี่นี่รองไม้ไว้ เนี่ยกันฝากระเพื่อมนี่นะฮะรองไม้ข้างบนนี้ก็รองไม้ครับนี่รองไม้ข้างบน ข้างก็รองไม้ใต้ก็รองไม้ข้างในก็ยังรองไม้กันไม้กระเพื่อมข้างในครับแล้วก็ดามข้างในดามทุกตัวครับดามทุกจุด เนี่ย แข็งแรงทนทาน บี วี ตัวนี้นะครับสิบแปดนิ้วนะครับตู้เปล่า ราคาอยู่ที่ใบละ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทยังไม่ขยับราคาครับยังอยู่ที่ราคาเดิมนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทซับเบส บี วี สิบแปด นิ้วนะฮะเพิ่มเติมคุณภาพไม้อัดแท้ เอ เอ คุณภาพนะราคาเดิมยังไม่ขยับราคาลูกค้าที่จะสั่งจองชุดเครื่องเสียงหรือว่าสั่งจองเฉพาะตู้ซับหรือจะเอาพร้อมดอกก็ได้ลูกค้าก็เลือกได้ตามดอกที่ลูกค้ามีหรือว่าดอกที่ทางร้านจัดให้ก็ได้ครับตามโปรโมชั่นที่ได้อัปเดตลงไปวันนี้กับ บี วี สิบแปด นิ้วนะครับตู้เปล่า สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทกับโปรดีทีเด็ดความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีฮะเรามาดูครับนี่ นี่นะครับเรามาดูเนื้องานครับนี่ครับ ดูด้านหลังดูเฉดสีครับนี่สีเราเคลือบกันครับ เดี๋ยวสีก็เนี่ยประมาณนี้เป็นขอบเหล็กครับขอบเหล็ก นี่ครับ นี่นะครับ เนื้องานข้างๆก็เป็นหูจับข้างๆนะหูจับมีไม้มีอะไรครบทุกอย่างตัวนี้ นี่นะครับ เสียงที่อาจจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่าเรากำลังอัปเดตในการ เอาแพนกล้องมาดูแพนกล้องมาดูหน่อย นี่นะครับ ทีมช่างก็กำลังเร่งทำ ลานจอดรถนะครับ แล้วก็ทาน ทานน้ำตกนะครับ อ่า แล้วก็ลานกาแฟ แล้วก็ลานสตูดิโอโซนหก โซนหกโซนใหม่ล่าสุดที่เราจะทำตอนนี้นะฮะโซนหก เสียงอาจจะดังหน่อยก็ต้องขออภัยเรื่องการลองระบบเสียงนี้ ก็ถือเป็นว่าเป็นธรรมชาติสุดๆครับธรรมชาติสุดในการ ในการที่เรานี่ฮะถือว่าเป็นธรรมชาติสุดเนาะในการทำงานไปด้วยนี่ช่างทำงานไปด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบเป็นความธรรมชาติของที่ร้านนะฮะนี่ครับเราไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้น ทุกคลิปเราใช้คลิปเต็มๆไม่มีการตัดต่อนะครับเราใช้คลิปเต็มๆนอกจากเป็นคลิปที่ระบบซาวเสียงสตูดิโอเราถึงอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมในระบบอ่าสตูดิโอเสียงที่ชัดๆขึ้นมานะอ่ะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ตู้ sub เบส BV สิบแปด นิ้ว สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีขอบคุณครับ สวัสดีครับ